ประตูบ้านที่ไม่ปิด สวัสดีค่ะทุกคน ถ้าคุณกำลังมองหาคำแนะนำในชีวิต หรืออยากรู้เรื่องราวลึกซึ้งจากพลังของโลกวิญญาณ คุณมาถูกที่แล้วค่ะ กดติดตามช่อง เสียงแห่งโลกวิญญาณของเรา แล้วคุณจะได้รับโอกาสดูดวงฟรี เพียงแค่กดไลค์ กดติดตาม แล้วแค่ปักฐานการกดติดตามส่งมาที่ช่องทางการติดต่อของเรา LINE 648 of Fax หรือ Expluvia Moon เท่านี้ก็รอรับคำดูดวงฟรีจากเราได้เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นความรัก การงาน การเงิน หรือโชคลาภ พร้อมช่วยคุณค้นหาคำตอบที่คุณต้องการ อย่ารอช้านะคะ ยิ่งกดเร็ว ยิ่งได้รับสิทธิพิเศษก่อนใคร กดติดตามตอนนี้แล้วมาค้นพบคำตอบจากพลังแห่งจักรวาลไปด้วยกันค่ะ ประตูบ้านที่ไม่ปิด ในคืนวันตรุษจีน ครอบครัวหนึ่งจัดพิธีไหว้บรรพบุรุษอย่างอบอุ่น พวกเขาตั้งโต๊ะไหว้ที่ลานบ้านพร้อมอาหารข้าวหวานและกระดาษเงินกระดาษทองเพื่อส่งให้ญาติผู้ล่วงลับ หลังเสร็จพิธี ทุกคนก็ช่วยกันเก็บโต๊ะและเข้ามาฉลองในบ้านด้วยบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความสุข แต่ด้วยความเร่งรีบที่จะนั่งรับประทานอาหารกัน พวกเขาลืมปิดประตูหน้าบ้าน ทิ้งมันให้แง้มเล็กน้อย ปล่อยให้ลมเย็นในคืนเดือนมืดพัดเข้ามา เวลาผ่านไปจนถึงช่วงดึก ทุกคนในบ้านก็เริ่มได้ยินเสียงประหลาด เสียงฝีเท้าเบาๆ ดังรอบบ้าน เสียงเหมือนรองเท้าเก่าที่ค่อยๆ ย่ำไปบนพื้นไม้ เสียงนี้ไม่ได้ดังมาไกลๆ แต่มันเหมือนอยู่ใกล้ๆ ประตูพ่อของครอบครัวคิดว่าอาจเป็นลม หรือสัตว์เล็กๆ ที่เดินเข้ามาในบ้าน เขาจึงเดินไปตรวจดู แต่เมื่อเปิดประตูออกไป กลับไม่พบใครเลย มีเพียงลมเย็นที่พัดผ่านหน้าเขาไป เมื่อทุกคนเริ่มรู้สึกถึงบรรยากาศแปลกๆ พวกเขาจึงช่วยกันสำรวจบ้าน และพบว่าบนโต๊ะอาหารที่ตั้งไว้ มีเก้าอี้บางตัวถูกเลื่อนออกจากโต๊ะ ทั้งที่ไม่มีใครขยับ และจานขนมบางจานกลับมีรอยหยิบคล้ายกับมีคนกินเด็กเล็กในบ้านบอกว่าเขาเห็นเงาของใครบางคนเดินผ่านไปมาในบ้าน แต่เมื่อพ่อแม่ถามว่าเห็นใคร เขากลับตอบเพียงว่าไม่รู้ค่ะ แต่เหมือนคนมาหาพวกเรา ในเช้าวันถัดมา ย่าของครอบครัวเล่าให้ฟังว่าในคืนวันตรุษจีน หากประตูบ้านไม่ปิดหลังจากไหว้บรรพบุรุษ เชื่อกันว่าวิญญาณที่ไม่ได้รับการเชิญอย่างเหมาะสม อาจเดินเข้ามาในบ้านได้หลังจากเหตุการณ์นั้น ทุกคนในบ้านจึงปิดประตูให้สนิททุกครั้งหลังทำพิธี และทุกอย่างก็กลับคืนสู่ปกติ แต่พวกเขาไม่ลืมค่ำคืนนั้นที่มีแขกไม่ได้รับเชิญ เดินเข้ามาร่วมงานฉลองโดยไม่ได้รับคำเชิญ ข้อคิด 1 การทำพิธีไหว้บรรพบุรุษควรมีความใส่ใจและรอบคอบ เพื่อป้องกันเหตุการณ์ลึกลับที่อาจเกิดขึ้น 2 ความเชื่อเกี่ยวกับการปิดประตูหลังทำพิธีไม่ใช่แค่เรื่องเล่าหลอน แต่ยังเป็นการป้องกันสิ่งที่เราไม่เห็น จบแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวหลอนๆในคืนตรุษจีน หวังว่าทุกคนจะสนุกและได้ข้อคิดจากเรื่องนี้นะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามไว้ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ